มันคือปาฏิหาริย์ป้าข้างบ้านชัดๆ มันได้ยินทุกอย่าง เขาได้ยินทุกอย่าง ไม่ว่าเราจะคุยอะไรกัน เราจะนินทาอะไรกัน เขาได้ยินทุกอย่าง
Many years ago, this candle blessed our family with a miracle. Our house, our casita, came to life with magic.
Encanto เมืองเวทมนต์คนอัศจรรย์ เป็นเรื่องราวของหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งในหมู่บ้านนั้นน่ะมีบ้านหลังหนึ่งที่คนในบ้านมีพลังกันทุกคนเลย แล้วได้พลังมาจากเทียนด้วยนะ พลังมาจากเทียนจริง ๆ หรือถ้าให้เรียกตามการ์ตูนเลยนะ ก็ปาฏิหาริย์ใช่ไหมได้ปาฏิหาริย์มาจากเทียนนะซึ่งปาฏิหาริย์แต่ละอันก็ไม่ธรรมดานะ อย่างอันแรกนี่นี่ปาฏิหาริย์ที่ทำให้กล้ามบึกบึนกล้ามโตโดยที่ไม่ต้องวิดพื้นเลยสักนิด ยกของหนักได้อย่างบ้าคลั่งไม่ว่าจะเป็นบ้านจะเป็นรถอะไรก็ยกได้หมด ซึ่งคนที่ได้ปาฏิหาริย์นี้ไปก็คือรุยซ่า ส่วนปาฏิหาริย์อีกอันหนึ่งนะที่เรียกได้ว่าต้องเงียบๆนิดหนึ่งนะถึงจะอธิบายปาฏิหาริย์นี้ได้ มันคือปาฏิหาริย์ป้าข้างบ้านชัดๆ มันได้ยินทุกอย่าง เขาได้ยินทุกอย่าง ไม่ว่าเราจะคุยอะไรกัน เราจะนินทาอะไรกัน เขาได้ยินทุกอย่าง เรื่องชาวบ้านเนี่ยรู้เก่งจริงๆเฮ้ยมันคือปาฏิหาริย์หูดีขั้นเทพ ซึ่งคนที่ได้ปาฏิหาริย์นี้ไปก็คือ โดโลเลส และยังมีปาฏิหาริย์ที่ทำให้คนตกงานด้วยนะ ถ้ามีปาฏิหาริย์นี้จริงๆอยู่บนโลกคนตกงานกันยับเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพชาวสวนนะหรือไม่ก็อาชีพหมอที่คนเรียนกันแทบตายตกงานหมดนะ ซึ่งเป็นปาฏิหาริย์ของใครนะ จูเลต้าที่ทำขนมแล้วกินไปแล้วแผลหาย กับอีกคนหนึ่งของอิซาเบลล่าปลูกดอกไม้ได้ทันใจบ้าไปแล้ว อย่างนี้คนเช่าสวนตกงานกันมัดนี่ ปาฏิหาริย์ที่ทำให้คนตกงานได้คิดว่าน่ากลัวแล้วนะ ยังมีปาฏิหาริย์อีกประเภทหนึ่งอะเรียกว่าปาฏิหาริย์มีไว้ทำไมนะ อย่างปาฏิหาริย์ของแอนโตนิโอเนี่ยคุยกับสัตว์ได้ ซึ่งนาบูโนก็ทำได้ หรือว่าปาฏิหาริย์ของกามิโร่เนี่ยที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างร่างกายได้อะคือนาบูโนก็ทำได้
ฉันหอเกฉันเป็นคนจากปูน
และปาฏิหาริย์อันสุดท้ายของนาเปปป้าเนี่ยมันดูทรงพลังนะคุมโอ้โหคุมพายุหิมะเมฆหมอกโอ้โหโคตรเท่แต่มันใช้งานยังไงอะ มันเอาไปใช้ตอนไหนอะคือในการ์ตูนไม่เห็นมีโชว์ใช้เลยอะนะทำไมไม่โชว์ใช้กันสักหน่อยเลยอะมีแต่ทำให้วุ่นวายมากขึ้นนะ มันไม่มีฉากโชว์เท่บ้างเลยเนาะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยซึ่งถ้าคิดจริงๆนะของเปป้ามันแบบโหดสุดเลยนะคุมฤดูกาลได้นะ ก็นั่นแหละเขาไม่ยอมบอกว่ามันดียังไงก็เอาเป็นว่าเป็นตัวน่ารำคาญแล้วกันเนาะโอเคนะ เกือบลืมพูดถึงคนนี้เลยคุณยายอโบราคุณยายอโบรากับปาฏิหาริย์ที่น่าเหลือเชื่อที่สุดที่ไม่มีใครเคยกล้ามีนั่นคือปาฏิหาริย์ผู้คลั่งไคล้เทียน อย่าทำเป็นเล่นนะปาฏิหาริย์ผู้คลั่งไคล้เทียนนี่สุดยอดเลยนะคือเป็นความสามารถที่ทำให้ได้อยู่กับเทียนได้ตลอดเวลาไม่มีเบื่อเขาเรียกว่าสนุกสนานกับเทียนเลยดีกว่านั่นเรียกว่าผู้หญิงผู้คลั่งไคล้เทียนพอ ถ้าพูดถึงข้อดีของหนังเรื่องนี้ก็ต้องชมเรื่องเดิมๆอะเนาะคือค่ายดิสนีย์ทำก็ต้องชมเรื่องเพลงเพลงเพราะอยู่แล้วภาพก็แจ่มอยู่แล้วเรียกได้ว่าแจ่มทุกอย่างเลยส่วนเรื่องการแบ่งบทของตัวละครในเรื่อง มันเป็นได้ทั้งข้อดีและข้อเสียนะ ข้อดีคือเขาแบ่งบทให้เรารู้สึกสนิทสนมกับตัวละครทุกตัวในเรื่องได้อะ ส่วนข้อเสียคือ รู้สึกยังไม่ผูกพันกับตัวหลักเท่าไหร่นะ คือยังไม่รู้สึกว่ามิราเบลมันดูน่าติดตามขนาดนั้น <laughs> รู้สึกชอบพี่น้องมันมากกว่ารู้สึกพี่น้องมันมีเสน่ห์มากกว่าอยากดูชีวิตพี่น้องมันมากกว่าเนอะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะเดี๋ยวมีคนมาพิมพ์ด่าไอ้ยังมีราเบลดีจะตายอะไร <laughs> คือผมรู้สึกเฉยๆแล้วกันดูมิราเบลแล้วรู้สึกเฉยๆไม่รู้สึกอะไรขนาดนั้นนะ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ขอพูดที่มีเนื้อหาเริ่ม spoil มากขึ้นแล้วแล้วกันเนาะก็ขอให้ไปดูกันก่อนแล้วค่อยมาดูผมพูดคุยกันเนาะจะได้คุยกันถูกคอรู้เรื่องนะโอเคไปดูกันมาก่อนถูกลิขสิทธิ์ด้วยผมดูใน Disney Plus นะคุณจะดูที่ไหนก็ได้แต่ขอให้ถูกลิขสิทธิ์แล้วกันไม่เอาเว็บเถื่อนนะเว็บเถื่อนแผ่นผีสมัยนี้ยังมีแผ่นผีอยู่ไหมไม่รู้เหมือนกันเนาะโอเคไปเดี๋ยวไปพูดกันเลยดีกว่า
ชุมชนที่พวกเรารักแห่งนี้ คืนนี้ เรามาชุมนุมกันอีกครั้ง
ฉากนี้ผมก็เข้าใจนะมันเป็นฉากประชุมก็ต้องมาประชุมกันทั้งเมืองใช่ไหมแต่ ไจแอนท์มายังไง ไจแอนท์มายังไงอ่ะคือนี่มันไจแอนท์ชัดๆเป็นไปได้สิ่งแรกที่ผมอยากพูดถึงเลยก็ เนื้อเรื่องแล้วกันเนาะคือปกติดิสนีย์เขาชอบแนวแบบประจนภัยเนาะไอ้อาก็ประจนภัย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  แต่รู้สึกเรื่องนี้เขาไม่เน้นการประจนภัยมากนะเขาเที่ยวกันในเมืองเที่ยวกันในบ้านอ่ะถึงบ้านจะเหมือนประจนภัยแล้วก็เถอะเนาะแค่เปิดประตูไปก็เจอที่แปลกๆแล้วแต่มันยังไม่ถึงกับคำว่าประจนภัยขนาดนั้นเนาะ เว้ย พอพูดถึงประตูแล้วก็อยากรู้เลยว่าห้องของใครเป็นยังไงกันบ้างนะ ขนาดห้องของแค่มีพลังคุยกับสัตว์ได้โอ้โหห้องยังโคตรเท่ขนาดนั้นแบบต้นไม้เบิ่มมาท่า โอ้ยขอให้ทางดิสนีย์มาเฉลยบ้างแล้วกันเนาะเพราะว่าห้องของใครเป็นยังไงกันบ้างนะถึงทำภาค2ไม่ได้ขอเอาแบบเป็นการ์ตูนสั้นก็ได้มั้งการ์ตูนสั้นเขาน่าจะพอทำได้อยู่เนาะแบบการ์ตูนสั้นมาเฉลยสักหน่อยว่าห้องของใครเป็นยังไงกันบ้าง และก็ตัวร้ายตัวจริงในเรื่องเนี่ยคือผมบอกตรงๆผมดูตอนดูแค่ตัวอย่างอะคิดว่าตัวร้ายเป็นบูโน่เนาะคือบูโน่มันทำหน้าแบบตัวร้ายซะขนาดนั้นน่ะ แต่พอดูอาจจะเป็นคุณย่านะ แต่ไปมาเฮ้ยไม่ใช่ว่ะ ตัวร้ายจริงๆคือคนในเมืองว่ะคนในเมืองเล่นใช้แรงงานคนมีพลังวิเศษแบบบ้าคลั่งเลยทำนู่นทำนี่คือแบบอย่างกับว่าคนในเมืองทำอะไรกันไม่ค่อยเป็นนะ คือเล่นให้สั่งให้ทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดโดยเฉพาะลุยซ่า ลุยซ่าเป็นแรงงานชั้นดีเลยนะ เว้ยยังดีนะที่ตอนจบเขายังมีแบบไว้ทุกคนมาช่วยกันบ้างแล้ว ไม่เป็นกันเหมือนเดิมเนาะสำหรับใครที่ดูการ์ตูนเรื่องนี้จบแล้วนะครับก็ต้องมีตัวที่อยู่ในดวงใจสักตัวหนึ่งนะ ซึ่งตัวที่ผมให้เป็นอันดับหนึ่งในใจผมเลยก็ต้องเป็นโดโรเลสแหละเนาะ ทั้งนิสัยอารมณ์ท่าทางของเขามันแบบ มันถูกจิตถูกใจอะเนาะ เฮ้ยมันแบบ ถือว่าตัวนี้ออกมาแบบได้ดีเลยนะ <laughs> แล้วก็เพลงด้วยเพลงเนื้อร้องเพลงของเขารู้สึกว่า ภาคไทยดีกว่าภาคอื่นนะสำหรับตัวโดโรเลสนะเพลงของเขา
ฉันน่ะชอบได้ยินที่เขามาพึมมาพำและพรำบนฟังซะจนรู้ว่านั้นเขาได้เสียงสายรวงหล่นไหลทนสับและสนในคำทำนายที่เขาไม่เคยเข้าใจ เธอเข้าใจใช่ไหม
คือฉากนี้ผมกลับมาดูหลายรอบมากเลยเปลี่ยนภาษาไปมาไปมาก็นั่นแหละรู้สึกชอบภาษาไทยสุดนะแบบเธอเข้าใจใช่ไหมแบบโอ้ย ภาษาอังกฤษอะไร you understand ใช่ไหมมันแบบมันดีจริงๆเลยนะดูขนาดบูโน่ยังโยกหัวเลย
ที่บ้านฉันลัดสุด และฉันก็มีบ้านหน้า เออ
มิราเบล
คือการ์ตูนเรื่องนี้จะกลายเป็นการ์ตูนสยองขวัญทันทีเลยถ้าช็อตหลังจากนี้คุณตั้งใจดูดีๆนะ และคุณสังเกตดูดีๆว่าจะมีสิ่งมีชีวิตที่สยองขวัญที่สุดโผล่ออกมานะขอให้ตั้งใจดูดีๆ
โยโอเออะไรอยู่
เด็กๆมาถามเรื่องครอบครัวเรานะคะและ
พี่เขากำลังจะบอกว่าพี่เขาได้พลังสุดเจ๋งอะไรค่ะ
คุณเห็นหรือเปล่าอ่ะคุณเห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่าอ่ะถ้าอยากไม่เห็นเดี๋ยวผมย้อนให้ดูชัดๆอีกสักรอบหนึ่งนะ
เด็กๆมาถามเรื่องครอบครัวเรานะคะและ
พี่เขากำลังจะบอกว่าพี่เขาได้พลังสุดเจ๋งอะไรค่ะ
น่ากลัวจริงๆใครไม่กลัวแต่ฉันกลัว ดูความดีดดูความดีดของมัน เด็กโคตรดีดเลยมันกินอะไรเข้าไปวะทำไมมันดีดขนาดนี้ดูมันทำหน้าทำตา
Back it's fresh like a drip, drip, drip that'll never stop. Whoa.
ส่วนฉากนี้ไม่มีอะไรแค่ชอบเลยเอามาใส่ด้วยเฉยๆเนาะเอาเป็นว่าใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทำคลิปกันต่อไปเนาะแล้วก็ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนกันด้วยนะจ๊ะโอเคนะ bye bye นะ วันหน้าหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่
Pressure that'll tip, tip, tip till you just go pop. Whoa. Wonder how the sunlights move so fast. The more I chase, the more they phase. I've gone too wild. Days are getting grayed out, and I wanna wake up back in time. The cat's nap, it's raining, but the sky's still blue. No one else knows why.